ไม่เจอกันนาน
สบายดีเพื่อน
เออสบายกินข้าวยังเนี่ย
ยังเลยวะ
เดี๋ยวไปกินข้าวไป
จะดีเหรอ
เออเดี๋ยวกูพาไปมีเพื่อนเก่าเราอยู่ตรงนั้นด้วยไป
โอเค
เฮ้ยมันมาแล้ววะ
ทำไมมันแต่งตัวประหลาดจังวะ ท่าทางมาชุดเนี้ยน่าเก็บขยะมั้ง
อย่าไปว่าเพื่อนดิ
จำได้ไหมไอ้เหลงอะที่เรียนบีแบกด้วยกันอะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะช่วงนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่ล่ะ
กูทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งข้ามมิติ
กูเป็นเลขามันเว้ย
ว่าแต่มึงอะแต่งตัวมาแบบเนี้ยเคยเข้ามานั่งกินของดีๆแบบนี้บ้างปะวะ
เอาหน่าเพื่อนกันทั้งนั้น
ขอบใจมากแล้วทุกคนยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลย
มึงกินไปเหอะเลี้ยงเองไม่กี่หมื่น
เอ้าตังกู
อย่าไปคุยแป๊บนะโทรศัพท์เข้าฮัลโหลครับไล่ผมออกออกแล้วผมจะเอาอะไรแดกคุณกิตฮัลโหล เป็นไรวะโดนไล่ออกไทยเหล่งรู้นี่แม่งต้องรอกูแน่ๆเลยวะ
ไม่เป็นไรเพื่อนกูไม่ทิ้งมึงไปไหนอยู่แล้ว
อย่าบอกนะว่ามึงคือประธานบริษัทของกูอะมึงจะไม่ไล่กูออกใช่ไหมว่ามึงคือประธานบริษัทของกูอะ อย่าบอกนะว่ามึงคือประธานบริษัทของกูอะมึงจะไม่ไล่กูออกอะไรใช่ไหม
เปล่าเดี๋ยวมึงไปเก็บเอาไว้ เปล่าเริ่มงานกูเช้านี้เลยอ่ะมีเสื้อ
โอ้ย
โอ้ยกู